ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านนะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ซึ่งวันนี้ก็จะมาตอบคำถามต่อ เพราะยังตอบไม่จบ ในคำถามที่ถามมาว่าอะไรคือเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ ในการที่เราจะดับทุกข์เราจะดับอย่างไรนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา เพราะขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่เราจะต้องดับ เหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ก็คือขันธ์ห้า ก่อนที่เราจะไปดับทุกข์ เพราะความจริง ทุกข์เป็นสิ่งที่เราจะต้องดับใช่ไหม ก่อนที่เราจะไปดับทุกข์เราต้องเรียนรู้ ต้นเหตุของทุกข์ และวิธีการดับทุกข์ที่ถูกต้องนะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเจริญสมาธิที่อาตมาได้แนะนำไป วิธีการเจริญสมาธิ ถ้าพูดถึงเรื่องฌานแล้วก็ปัญญาใช่ไหม ฌานก็คือสมาธิปัญญาก็คือวิปัสสนา ถ้าเราไม่เจริญฌานเราก็ไม่มีปัญญาใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือ การที่เราจะไปรู้ ขันธ์ห้าของตัวเอง เราต้องศึกษาก่อนว่าอารมณ์ของวิปัสสนาคืออะไรใช่ไหม เพราะว่าการที่จะไปรู้ขันธ์ห้านี่ก็คือการพิจารณานะ การพิจารณาขันธ์ห้า การพิจารณานี่ถ้าจะพูดถึงสมาธิโดยตรงแล้ว การพิจารณาเราจะพิจารณาตามความเป็นจริงด้วยการใช้อุปจารสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิ พิจารณาไม่ได้ เพราะการพิจารณาของเราโดยไม่มีสมาธินั่นคือสังขารมันจะทำให้เกิดการปรุงแต่ง และก็จะกลายเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะว่าสมาธิไม่สามารถที่จะจินตนาการอะไรได้ ถ้าเราจะพูดถึงสมาธิไม่สามารถจินตนาการอะไรได้เลย เพราะว่าสมาธิจินตนาการอะไรไม่ได้ นึกอะไรก็ไม่ออก คนที่เจริญสมาธินั่งอยู่ในสมาธิคือจิตตั้งมั่นอยู่กับสิ่งเดียวไม่สามารถรู้อย่างอื่นได้นั่นคือสมาธิ หรือสัมมาสมาธิ ในรูปแบบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่แหละต้นเหตุของ การที่จะเจริญปัญญา ต้องมีสมาธิ ถามว่าสมาธิระดับใด อัปปนาฌานสมาธิ เมื่อเรามีอัปปนาฌานสมาธิแต่ก่อนที่เราจะถึงอัปปนาฌานสมาธิเราต้องผ่านอุปจารสมาธิใช่ไหม อารมณ์ของอุปจารสมาธิ เราต้องรู้ต้องเห็นอะไร ก็เกิดจากการเจริญสมาธิเมื่อเราเจริญสมาธิอย่างที่อาตมาได้อธิบายไว้12 ตอนที่ผ่านมาลองย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปฟังดูการเจริญสมาธิเป็นแบบใดนะ ก่อนที่เราจะไปถึงอัปปนาฌานเราต้องเจริญอย่างไร ลองย้อนกลับไปดู แต่พอที่นี้ได้มาตอบคำถามว่า อะไรคือเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกับการเจริญสมาธิทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกับขันธ์ห้าทั้งหมด แม้แต่การเจริญสมาธิ ก็เกี่ยวกับขันธ์ห้าทั้งหมด เพราะอารมณ์ของวิปัสสนาก็คือรูปนามใช่ไหม ถ้าจะพูดถึงอารมณ์ของวิปัสสนาก็คือรูปนาม ขันธ์ห้า ถ้าจะพูดถึงอารมณ์ของวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณกับ วิปัสสนาไม่เหมือนกันนะ อารมณ์ของวิปัสสนาก็คือรูปนาม ขันธ์ห้า อารมณ์ของวิปัสสนาญาณคือ รูปนาม ขันธ์ห้า อดีต อนาคต ปัจจุบัน กุศล อกุศล ภายใน ภายนอก อดีตก็คือปฏิจจสมุปบาทใช่ไหม เหตุและผลก็คือสมุทัยใช่ไหม ก็คือทุกข์แล้วก็สมุทัย อารมณ์ของวิปัสสนาญาณก็ตั้งแต่อริยสัจข้อที่1แล้วก็ข้อที่2ใช่ไหม ถ้าพูดถึงวิปัสสนาญาณก็คือ การทำนิโรธใช่ไหม อนิจจังทุกขังอนัตตาในความเกิดดับ ของรูปของนาม ก่อนที่จะพูดถึงวิปัสสนาญาณ เมื่อได้ถามมาแบบนี้แล้วอาตมาก็จะขอตอบไปเป็นลำดับระบบดีกว่านะ เพราะว่าคำถามถามมาเจาะจงว่า อะไรคือเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ แล้วก็วิธีการดับทุกข์คืออะไรนะ ถ้าจะพูดกันอย่างละเอียดนี่ พูด7วันก็ไม่จบ แล้วก็พูดยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจ แต่ถ้าบุคคลที่มีความเข้าใจแสดงว่าบุคคลนั้นเคย ศึกษามา จากในอดีตชาตินะ ไม่ใช่ศึกษามาในชีวิตนี้ การศึกษาในชีวิตนี้ยังไม่พอ เพราะว่าแนวทางการปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่สำคัญคือเป็นระบบ มีต้นแล้วก็มีปลาย ถ้าเรามีต้นไม่ถูกเราจะไปปลายทาง ก็ไม่ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเจริญวิปัสสนาเราต้องเรียนรู้อารมณ์ของวิปัสสนาใช่ไหม อารมณ์ของวิปัสสนาก็คือขันธ์ห้ารูปนามนั่นแหละ นี่แหละคือเหตุที่เราจะต้องไปดับ ตัวนี้ที่เราจะต้องไปดับ ที่สำคัญเราต้องไปเรียนรู้ก่อนที่จะไปดับมัน เพราะว่าการปฏิบัติไม่ใช่การปฏิบัติเพื่อความสุขความสงบ ความสบาย ไม่ใช่ ให้เราคิดถึงว่าการปฏิบัติคือการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ ไม่ใช่การปฏิบัติเพื่อความสุข ความสงบ ความว่างเปล่าต่างๆใช่ไหม เพราะการปฏิบัติก็คือการเตรียมตัวตายที่ดีที่สุดนั่นแหละ เพราะว่าการเตรียมตัวตายที่ดีที่สุดของเราก็คือการไปเรียนรู้ขันธ์ห้าและเราจะไปดับตัวนั้น ดับตัวที่เราไปเรียนรู้ ดับตัวที่เราปฏิบัติมานั่นแหละ เพราะว่าการปฏิบัติ เพื่อที่จะให้ไปเห็นทุกข์ การปฏิบัติไม่ใช่การปฏิบัติเพื่อให้เราไปเห็นสุข พระพุทธเจ้าไม่สอนให้เราอยู่กับความสุขสงบ ทั้งสุขทั้งทุกข์ เราจะทิ้งทั้งหมด เราจะดับทั้งหมด แต่ก่อนที่เราจะดับทุกข์ได้ เราต้องเรียนรู้ทุกข์ก่อน เราต้องไปเห็นทุกข์ ทุกข์นั้นต้องเป็นทุกข์ที่แท้จริง ทุกข์ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเห็น ทุกข์ที่พระพุทธองค์ของเราเคยเห็น คือทุกข์อย่างไร เรารู้ไหม พระพุทธองค์ของเราทรงเห็นอดีตชาติมากมาย นั่นแหละคือทุกข์ที่พระพุทธองค์ทรงเห็น รู้ว่าทำไมเราจึงเกิดมาเป็นแบบนี้ โอ้ อดีตที่ผ่านมาเราเคยทำแบบนี้มา เราเคยอธิษฐานมา สิ่งที่เราต้องการปรารถนามาในอดีต โอ้ มันมาเป็นทุกข์ในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีทางดับให้ได้ นั่นแหละคือทุกขสัจจะที่พระพุทธองค์ของเราทรงเห็นอดีตชาติมากมายหนหลัง นั่นคือการเห็นทุกข์ แต่เนื่องด้วยว่าเราไม่สามารถที่จะ เจริญ เขาเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติอภิญญาแบบตถาคต <coughs> นี่แหละคือสิ่งที่เราทำตามตถาคตไม่ได้ แต่ทุกอย่างทำตามได้หมด เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือสัพพัญญูใช่ไหม พระพุทธองค์ของเราทรงบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป แต่เนื่องด้วยว่าพระพุทธองค์ของเราเมตตา ที่จะพาเราออกจากทุกข์ ในรูปแบบของตถาคตใช่ไหม ตถาคตก็ทรงสอนอริยสัจ4ใช่ไหม แล้วก็สติปัฏฐาน4ศีลสมาธิและปัญญา อริยมรรคมีองค์8ใช่ไหม พระพุทธองค์ของเราทรงสอน เพราะฉะนั้นทางออกจากสังสารวัฏก็คือ อริยมรรคมีองค์8เมื่อเราต้องการที่จะไปเรียนรู้ขันธ์ห้า เราต้องเจริญสมาธิ หลังจากที่เราเจริญสมาธิแล้ว ตามลำดับที่อาตมาพูดถึงเนาะ สมาธินี้ต้องอยู่ใน ขั้นอัปปนาฌานสมาธิ จึงจะเห็น รูปและก็นามตามความเป็นจริง เพราะการที่จะไปเห็นรูปนามตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่า ตาเห็นรูป รู้ว่ามีตัวมากระทบ เวทนาทางตาเกิดขึ้น เวทนาทางหูเกิดขึ้น เวทนาทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจเกิดขึ้น ไม่ใช่แบบนั้น แต่การที่เราจะไปรู้ ขันธ์ห้า ในตาก็มีขันธ์ห้านะ เพราะว่ามีรูป ในหูก็มีขันธ์ห้า เพราะว่ามีหู มีรูปใช่ไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจมีรูปทั้งหมด เขาเรียกว่าอายตนะ6บวก6เป็น12 สิ่งที่มากระทบภายนอก ก็คือนามใช่ไหม นามมากระทบ ความสุขเราเอามือไปจับได้ไหมอันนี้เป็นนามธรรม ความทุกข์เราก็เอามือไปจับไม่ได้เราแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเราปวดคอ เราเอามือไปจับ นวดนวดแต่มันก็หายใช่ไหมอันนี้ความทุกข์ แต่ความทุกข์ที่แท้จริงที่พระพุทธองค์อยากให้เราไปเห็นคือทุกข์ในอดีตชาติหรือเขาเรียกว่าทุกขสัจจะใช่ไหม ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ทุกขสัจจะเราต้องเรียนรู้ว่า อารมณ์ของวิปัสสนาคืออะไร เราจะเรียนรู้ รูปและนามแบบใดในรูปแบบของตถาคตจึงจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ คือเราจะต้องไปเรียนรู้รูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์ตามความเป็นจริง เราเคยได้ยินไหมรูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์ อยู่ในพระอภิธรรมเนาะ รูปปรมัตถ์ก็คือรูปขันธ์นั่นแหละนามปรมัตถ์ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูป หนึ่งนามสี่ รวมกันเป็นห้าใช่ไหม ถ้าพูดถึงนามสี่เวทนา สัญญาสังขารเกิดขึ้นพร้อมกันวิญญาณ รูป อยู่ที่เดิมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นพร้อมกัน เวทนาไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นโดดเดี่ยวเวทนาเกิดขึ้นพร้อมกับสัญญา เราลองสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุข แล้วก็สัญญาจะตามมาใช่ไหม เปรียบเสมือนกับเราต้องไป เดินบนห้าง เมื่อเราเห็นเสื้อผ้าสวยๆตาของเรามันเห็นรูปใช่ไหม สิ่งที่จะปรากฏขึ้นมาทางตาก็คือเวทนาใช่ไหม สุขเวทนามันจะบอกมาเลยว่า ตาที่เรา เห็นรูปนี้ ถ้าหากเราได้ เสื้อผ้าชุดนี้มาใส่ เราคงมีความสุขแน่นอนสุขเวทนามันบอกแบบนี้ใช่ไหม แต่พอสุขเวทนาปรากฏขึ้นมาสัญญามันก็จะเกิดขึ้นมาตามมาทันทีเลยเกิดขึ้นพร้อมกันไล่เลี่ยกันสัญญามันจะเกิดขึ้นมาสัญญาขันธ์มันจะบอกว่า ใช่แล้ว เสื้อผ้าตัวนี้เหมือนฉันได้เคยใส่มาแต่ฉันจำไม่ได้ เห็นไหม เวทนาสัญญามันเกิดขึ้นมาความจดจำ มันบอกว่าตาเห็นนี่ มันเกิดความสุขเวทนาใช่ไหมตาเป็นรูปขันธ์นะ เวทนามันก็เกิดขึ้นมาเลย เพราะมีตัวกระทบใช่ไหมมีเสื้อผ้าสวยๆมากระทบปุ๊บ เวทนาสุขเวทนามันบอกว่า มันต้องการได้มาใส่มันสวยงามมากมันคงจะมีสุขกว่าเวทนาสัญญาขันธ์มันเลยคอยกระซิบอยู่ตลอดเวลาว่าใช่แล้วเสื้อผ้าตัวนี้ฉันเคยใส่ที่ไหนมาก่อนก็ไม่รู้ แต่ฉันจำไม่ได้ สังขารขันธ์ สังขารขันธ์มันเห็นการทำงานของเวทนาแล้วก็สัญญามันก็เลย พาเราไปปรุงแต่งใช่ไหมสังขารก็คือการปรุงแต่งใช่ไหมสังขารมันก็จะบอกว่าใช่ เสื้อผ้าตัวนี้ถ้าเราได้มาใส่ คงจะดูดีที่สุด สังขารมันจะปรุงเลย พอเวทนาสัญญาสังขารมันทำงาน จิตก็ทำงาน เขาเรียกว่าจิตนั้นต้องการทำงานตามคำสั่งของกิเลสใช่ไหมจิตก็ทำงานตามคำสั่งของกิเลสกันนี่จิตก็คือวิญญาณขันธ์ใช่ไหมจิตกับวิญญาณก็อันเดียวกันใช่ไหม นี่แหละ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันเมื่ออะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นมามีเวทนาสัญญาสังขารแต่สิ่งที่เราอยากไปรู้คือต้องรู้ลึกกว่านั้นอีกเพื่อที่เราจะเข้าใจว่าขันธ์ห้าของเรานี้ ไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ในชีวิตนี้เรียนรู้ไม่พอ เราต้องเรียนรู้ขันธ์ห้า ที่เป็นปฏิจจสมุปบาทคือพิจารณา ขันธ์ห้าถอยหลัง เราต้องเรียนรู้ขันธ์ห้าก่อน ในรูปแบบของสมาธิ ที่อาตมาพูดถึงเมื่อกี้นี้การเรียนรู้ขันธ์ห้ายังเป็นการเรียนรู้ขันธ์ห้าในรูปแบบของ ชีวิตประจำวัน ดับไม่ได้ ไม่สามารถที่จะพาเราพ้นทุกข์ได้เพราะเรายังไม่ได้เห็น ต้นเหตุของทุกข์คือ อวิชชา เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะมาบรรยายต่อไป ในเรื่องถึงรูปแบบการพิจารณา ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงในรูปแบบของการเจริญสมาธิ แล้วก็ในรูปแบบของตถาคตเพื่อที่จะ เรียนรู้ขันธ์ห้านี้ ไปให้เห็นทุกขสัจจะหรืออริยสัจข้อที่หนึ่งเรากำลังจะไปถึงอริยสัจข้อที่หนึ่ง ลองติดตามฟังนะอาตมาจะบรรยาย เพราะว่าคำถามนี้ต้องตอบ เป็นระบบแต่ถามว่าละเอียดไหมไม่ละเอียดดอก บางคนไม่เข้าใจเลย แต่บางคนอาจจะเข้าใจแต่บางคนตั้งใจฟังก็จะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ แนวทางของตถาคต ไม่ง่ายแต่ สิ่งนี้มันยากมันมีประโยชน์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะฝากไว้ทิ้งท้ายไว้ว่า สิ่งที่ง่ายเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ทางลัดไม่มีในโลก ทางออกจากสังสารวัฏมีทางเดียวคือศีลสมาธิและปัญญา ทางลัดไม่มีในโลก แนวทางใหม่ๆก็ไม่สามารถที่จะพาเราหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้นอกจากแนวทางของตถาคต พระองค์เดียวเท่านั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามใครเราต้องศึกษาให้แน่ชัดว่าตถาคตของเราสอนแบบใด สิ่งที่จะพาเราไปถึง จุดสูงสุดคือปลายทางอันสูงสุดของเรา เป็นไปได้ไหมที่เราจะต้องไปเห็น ขันธ์ห้าของตัวเองตามความเป็นจริงเช่น รูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์หรือรูปกาบเราเคยได้ยินไหมรูปกาบ ก่อนที่เราจะไปเห็นรูปปรมัตถ์เราต้องเห็นรูปกาบเพราะฉะนั้นอาตมาก็จะมาแนะนำแบบ คร่าวๆเนาะ ให้ฟังว่า อารมณ์ของวิปัสสนาคือเราต้องเรียนรู้ขันธ์ห้า ถ้าเราเรียนรู้ขันธ์ห้าได้แล้วเราจึงจะไปเห็น ทุกข์ ของขันธ์ห้าที่แท้จริงด้วย ญาณของตัวเอง เอาลองติดตามฟังนะ วันต่อไป ถ้าสุขภาพดีขึ้น อาตมาก็จะอธิบายต่อไป ถึงเรื่องอารมณ์ของวิปัสสนา ตามความเป็นจริงเนาะสาธุ